โอ้สวัสดีครับป้ากันแล้วนะครับเนาะ
ครับยังกินครับวันนี้
โอ้วันนี้ป่าจอมครับ
อ๋อได้
ไปซ่อนมาวันนั้นครับป่าน้อยนะครับนี่
ได้ป่าน้อยได้
ได้ตึงแมงจอนเลยลูก
ได้อย่างผมครับ
แมงจอนโอ้โหดู
ไหนล่ะ
เอาแจ่ฟิตไว้ครับนี่
เอา
ไปซ่อนมาเดือนแล้วละ
ซ่อนมาเมื่อไหร่ก็
เดือนแล้ว เอาแอปฟิตไว้ครับมันกินได้เหมือน ครับ แล้วก็นี่ครับ
อ๋อนี่ป่าจอม
ได้
อันนี้ไปซ่อนมากะ
ครับไปซ่อนมาครับได้เดือนปลายละ
เอาไม่อยากกินคนเดียวได้
ไม่อยากกินคนเดียวเนี่ยก็นอครับนอนี่ไปซ่อนมาวันซื้อละข้างตู้
โอ้ นี่ อันนี้อันนี้มดหลวงไปกี่แก็บ
อันนี้โอ้นี่ได้หลายยกไปขายให้เปิ่นอยากเปิ่นสั่งครับ
อ๋อ
เอาหางดีๆงามๆไปขายให้เปิ่นหมดนะครับของตัวเก่าดู
อ๋อ
ของตัวเก่ากินยังได้ก็ได้นะครับเนาะ
เป็นอย่างไงเนาะขายสลีนอนสัตว์
นั่นเนาะโอ้แจก
โอ้เจ๋งอ่ะ <laughs> เอาซอยกันไปเนาะ
ครับ
เอาเนาะป่าจอมยังคือ
อืม
เมนูมาตอนมานี่เนาะ
ครับ
อืมเติมติดตามกันเลยเนาะแล้วเริ่มจากอย่างไรครับซอยจะไข่
ครับผม เริ่มจากซอยจะไคร้ครับ ซอยจะไคร้แล้วก็ซอยหอมแดงหอมขาว
อืม เขาจะไข่หน้าฝนแต่ยังไม่รีบวะ
อันนี้มันจะไคร้
หน้าแรง
หน้าแรง
หน้าแรงปีแล้วเนาะ
หน้าแรงปีแล้วอัดปิดไว้
<laughs> แล้วช่วงนี้มีกับเมนูอันที่อีมีกับเมนูเนาะบ่มีลาบมีซ่าไงอย่างแตะก่อน
โอ้อันนั้นมันตะกอนนะครับเนาะอันนี้มันบัดเดียว <laughs> กับผมก็เก็บสตางค์ไงกะไปเมื่อไหนกินซ่าเห็ดเตียหนึ่งเนาะ
อ๋อ
กินจิ้นกินหยัง นะเนี่ยกันไปนะเนาะแล้วปีหน้าเรามีเมียแล้วกะ
อ๋อมีแล้ว
เอออันก็ดูแลกันต่อไป
<laughs>
กับนี่คุณคุณ
คำนี้คุ้นๆเหมือนไปได้ยินแถวไหนฮะ อะไรเลยเลยเอ้าโหอย่างมีแถวเล็บพุ่น
โบ พี่นานมีอันนั้นกะ
เอ้ยอย่างนั้น ไอ้ห่า
เอ่อ น้ำหวานคนใหญ่
เออเออได้กันได้ไอ้ห่านั่นกะ
ไปหานะกะ
เดี๋ยวเตรียมพื้นเนาะ
พี่นั้นขอใบขิงนี่สักหน่อยหนึ่ง
ฮะ เอาอย่างเหรอ
ใบขิงนี่สักหน่อย
อ๋อ เออเอาเลยเอาจะโอ้ปีกกำลังปรุงนะ
เป็นยังผมยืมมาก่อนยืมกินก่อนยืมกินก่อน
เออเออเออ
เดี๋ยวมาปลูกไส้ เอาเอาเอาอย่างสองใบเอาเอาไปใส่ยำนั่นนะขี้ป๋าเออเดี๋ยว
อ๋อ
ยำปลาจอม
สองใบมันพอกินงาน
เอาเอาอย่างใบเอา
เอายืมไปอย่างเก้าเลยไหมเอาเอาไปอย่างเก้ากันเลยไป
ฮะ ถ้าเกิดมานี่เอาเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาใส่เอาเก้านี่ไปเอาหูดไปเลย
เออ จะนี่กันเอา เอาอีเอานะเอ็นดูมันปลายร่อนหมดละ
แมงวงหานี่
แมงบงหานี่บอกเมียปีว่าแมงบงกินนี่นะ
โอ้
โจ๊ะ
ดังสี่ก็ปะ
แท็กซี่นะครับหมอ
ขั้นตอนต่อไปอย่างนี้
มา
จะได้
ไม่มาซาบที่นี่ฮะ
ไหนล่ะ แล้วนอนนี่ลูกไปเอาไหนมานี่นอนอย่างมันเป็นเป็นพันมาอย่างนี้อย่างมาแดงวะนี่
อันนี้เป็นพันแดงเดือด
พันไหนวะ
แดงเดือด
พันแดงเดือดไปเอาไหนมา
ไปเอาห้วยผีอยู่ไหม
ภาษากลางว่าได้ห้อยผีอยู่
อย่าลำน้ำผีผัก
ว่าได้ครับทำ
ลำน้ำผีผัก ห้วยเนาะห้วยเป็นลำน้ำเนาะ
อ๋อห้อยผีอยู่ลำน้ำผีพัก
โอ้ มาซาบที่นี่เนี่ยได้แก่ฮะกวางนี่กัน
หาได้หาได้กับผมมีแล้วนะเฮ้ยก็กิน มีมีเหรอเอาเอาเอา
โอ้เล่นได้แต่มันกินหอมกันเนาะ
เออหอมอยู่หอมอยู่อ่ะตะกี้ตะกี้ตัดออกเนาะ
กินตัดออก เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีไข่พอ
เอาตัวเขย่าพริกนั่นเนี่ย
เดี๋ยววาก
โอ้เตียวว่าเป็นจ้าไหนหรอ
เดี๋ยววากมัน
ไหนเราตีมันแล้ว มันเป็นได้อย่างนะ
เมียผมอยากวาก
อ๋อ
คือเก็บสตังค์ฟังเพลงฟังเดียวอ่ะ
อ๋อมีขั้นคนหลายฟัง
ข้านโคตรหลายฟัง
ง่ายต่อการค้นนี่เนาะ
เดินมาปุ๊บมันอยู่อยู่ฟังสายเหรอมันถึงซ้อมลายเนี่ยลายเนี่ยมันถึงใส่ได้หรอ
อ๋อโทษเดี๋ยวมาใส่ซูรุสนักได้ว่ะ
อันนี้มันข้าวคั่วอย่าง เป็นข้าวคั่วขาว
เอาเอาเลย เออไม่เห็นแมงจ้อนมันก็
ครับนั่นเนาะดูเออไปนั้นผมว่าผมจะขายหมาล่านะนี่นะ
อ๋อหมาล่าแมงจ้อน
หมาล่าแมงจ้อน
ไม่
ห้าบาท
ไม่กี่บาทเหรอ
ไม่ละห้าบาท
ไม่กี่ตัวนะ
มีห้าตัว
อ๋อ
อ๋อเป็นเป็นไม่หกตัว
แถม
แถม
แต่ห้าบาท
จะจะมีขายซื้อกันครับพี่
มีอยู่ฝากอุดหนุนได้เด้อหมาล่าแมงจ้อนครับผม
ครับผม
ได้เลยเลยเลยเขายังภัตตาคารเนาะอาหารกันเนาะ เอากำกำท้ายรูปอยู่นะกำท้ายรูปอยู่หน่อย
ดู
อืมเอาบินหน้าพี่เอาใกล้หูดังหน่อย แซะเอออ่ะตายละ
ครับ อันนี้ถ้าขายนี่
ชุดกี่บาทในชุดนี่
โอ้ชุดห้าหกร้อยวันนั้นนี่นะ
อ๋อนี่นะ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเดี๋ยวพี่นี่นะ
มากินข้าวเลยอัน
เขาครับมา
อ้าวมามากินข้าว
มาครับกี่ข้าวด้วยกันครับ
ครับผม
เข้ากันเลย
เอาส้นน้องมันไข่นี่ไปหน่อยนะ
มันอันนี้อย่าฮักเอา ลืมเอาเสียมไป
เอาอย่าส้นตีนคนเท่า
นี่นะ มันต้องปาดมันนะเนาะมันก็กินได้หมดอ่ะ
เอากินได้หมดอ่ะ
ของแป้งกับอิมของแป้งกับอิมนะไอ้เฮ้ยนี่
ไอ้อย่างก็ปูดก็แป้งกินไปเนาะ
ดูพอนี่
อ่ะหยอกเลย เออไปงนหนักอะเดี๋ยวตาปีไปได้กินอยู่อัน
ลองก่อนเนาะลองพอก่อนเลยว่ะ
ลองหอกก่อน อืมเป็นไงบ้างครับ พอได้เลยเนาะ
นี่คือต้องการ เนี่ย
พอส้นน้อยส้นส้นตีนคนเดียว
นี่
แตกยุแตกแยะหมด
ถึงคนเท่า
เออเนาะ อืมสุดยอดสุดยอด มากินข้าวด้วยกันครับผม อิ่มอ่ะ
กินละ
เออพอแล้วคัดเองเนาะ
ครับ แมงงนนี่ก็ได้เนาะ
แมงวันติดปากถ้วยนี่ก็
กันนะ ตีนก็มาสวยมาจับปากถ้วยนี่ยุ่งเหงาเนาะ ไปละไหลไปละ
อืมกินข้าวล้ำแต่ลำบากด้วยอืม
เนาะ
ก็ข้าวโลบ่เสียงละ
นะ
อืม
ลุกไปตัวแม่บอก
โทรศัพท์กะ เอาหับโทรศัพท์ก่อนหับโทรศัพท์ก่อน
ฮัลโหล อืม จะตำส้มกะ ไม่ได้เอามาอย่างแฮ่นี่เอาปลาจอมมา เฮ้อปลาจอมอยู่บ้านลูกนะ
เอา
โอ้อันนี้เป็นแห่ปลาซิวกันนะ เออ
เอา
ตายแล้วเอามาย้ำกินเนี่ยกะ
เอามาผิดอัน เอา
ถึงว่าเก็บไม่เก็บไงเห่าเออปีนั้นที่ผมเอาแห่ปลาซิวให้เมียผมกันเลย
เออเออ
ปลาจอมอยู่แห่งควันวะ
พอกินอิ่มแล้วเนาะโอ้เด้งเด้งจะเป็นห้าปลาซิว
เออเดี๋ยวไปเถอะ
เอาขจายไปขจายไป
นะ
เอาตกแตกก่อน
โอ้